สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เสียงใสอีกแล้วเพราะว่า Thousand Sons ครับปล่อย Codex ให้โหลดแล้วครับดีใจมากได้เห็นสักทีครับคือผมเนี่ยมีไปเป็นฟอร์ดของ Thousand Sons มาตั้งแต่ช่วงมกราครับผมแล้วก็อย่างที่รู้กันดีว่าในช่วง 9 Edition เนี่ย Magnus the Red ครับผมเป็นตัวที่เรียกว่าไม่มีใครใช้เลยครับแต้มก็แพงตายก็ง่าย ไม่เก่งก็พูดง่ายๆแต่ว่าใน 10 Edition เนี่ยกลับมาเก่งแล้วครับผมรู้สึกปลื้มปิ่มเป็นอย่างยิ่งครับแน่นอนครับเล่นทัพไหนเห็นตัวโปรดของเราเก่งแล้วก็ย่อมดีใจถูกไหมฮะแล้วมันเก่งยังไงเรามาดูนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ย ตัวของ Magnus the Red ครับ Move 14 บินโคตรไกล Toughness 11ครับผม ถึกมากๆ ใกล้เคียงกับ Mortarion นะฮะ Mortarion นี่ toughness เขาอยู่ที่12 แต่ตัวของ Magnus เนี่ย toughness 11 ก็โอเคถึกพอๆกัน save 2บวกครับตามสไตล์ Primarch wound 16 Mortarion wound 16 เท่ากันครับผม LD 5บวกเท่ากัน OC 6 เท่ากันเพราะงั้นเนี่ย Magnus ถือว่ามีความอึดระดับเดียวกับ Mortarion นะครับ ย้ำว่าความอึดระดับเดียวกับ Mortarion เพราะว่า toughness เนี่ยน้อยกว่ากันแค่1เท่านั้นเอง ที่เหลือเหมือนกันหมดครับผม ส่วน Invul Save ก็4บวกเท่ากันดังนั้น Magnus เราไม่บางนะครับทุกคนอ่ะต่อครับ อาวุธหรือ ability ก่อนดี ขอเป็นเรื่อง ability ก่อนแล้วกันนะ Deadly Demise D6 ก็คือถ้าตายทอยออก 6 แล้วก็ระเบิดตัวเองแหละ มี Deep Strike ครับผมสามารถเอาไว้ที่ reserve นี้แล้วโดดไปในสนามได้ Cabal of Sorcerer 4 แต้มครับ อันนี้สำคัญนะ คือทีมของ Thousand Sons เนี่ย มันใช้แต้ม Cabal เยอะ ไม่ว่าจะยิงพวก Doom Bolt หรือว่ายิงแบบให้เขาปลด save เงี้ย คุณต้องใช้ตัวนี้ค่อนข้างเยอะผมดังนั้นเนี่ย4แต้มคืออีกนิดเดียวก็ได้ Doom Bolt แหละ ไอที่ยิงเป็น Mortal Wound เนี่ยค่อนข้างดีครับผมค่อนข้างเป็นตัว key ของ Thousand Sons เลย Unearthly Power ครับ อันนี้คือตอนช่วง Start Battle Round ให้เลือกความสามารถหนึ่งอย่างครับผม ซึ่งมันก็คือไอ้เจ้า ฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ขอข้ามไปก่อน ถัดมาครับ Lord of the Planet of the Sorcerer เป็นออร่านะครับ เมื่อ Thousand Sons ฝั่งเราครับ ที่เป็น Psyker อยู่ในระยะ 6 นิ้วจาก Magnus นะครับ ทุกครั้งที่ทำการโจมตีด้วย Psychic Attack ครับผม บวก1 to hit roll แล้วก็บวก1 to wound roll โอแมโหดนะ คือ Thousand Sons ทัพมีแต่ Psyker ครับ แปลว่าถ้าเกิด Magnus นำทัพแล้วมีพวกแนวยิงอะไรพวกนี้เนี่ย ยิงด้วยอาวุธที่เป็น Psychic Attack อะครับ บวก1 to hit roll แล้วก็บวก1 to wound roll ผมเรียกว่า ยิงเวทกันเมามันมากๆครับผมวันนี้ ค่อนข้างดูดีทีเดียว damage 1-6 ก็คือถ้าเกิดเลือดเหลือ1-6 ครับ ก็โดนลบ1 to hit ครับ อันนี้ปกติอยู่แล้ว ไปดูอาวุธกันบ้างดีกว่าครับ ตกใจอย่างหนึ่งคืออาวุธของแมกนัสเนี่ย มันเด่นทั้งตีใกล้และตีไกลนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามองแต่ตี ตัวตีไกลเนี่ย อย่างเช่นเอาง่ายๆไลออนเนี่ย ตีใกล้เก่งมาก แต่ตีไกลไม่ค่อยโหด หรืออย่างตัวของ อันกอนเนี่ยมีแต่ตีใกล้อย่างเดียวตีไกลไม่มี แต่แมกนัสครับ ดูดีทั้งตีใกล้และตีไกลเลย อันดับแรกครับผม Gaze of Magnus ครับ Devastating Wound ของดีอยู่แล้ว เป็น Psychic ครับผม ระยะ 24 นิ้วครับ โจมตี 3D3 ก็คือมีโอกาสตั้งแต่ 3 ครั้งถึง 9 ครั้ง To hit 2บวก แม่น Strength 9รถถังโดนยิงได้นะ แล้วก็ AP -2 เจาะเกราะ น้อยไปนิดนึง damage 3 อันนี้ดีนะฮะ แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดทอย to wound ออก 6 Devastating Wound ครับผม เป็น Mortal Wound เลย และนัดละ3 damage Invul Save เอาไม่อยู่นะครับ แปลว่าถ้าเกิดคุณเจอแมกนัสอยู่ในระยะ 24 นิ้วเนี่ย ระวังให้ดีนะครับ ไอ้ Gaze of Magnus เนี่ย มีโอกาสทำ Mortal Wound คุณได้ถึง 3 6 9 หรือ 12 damage เลยทีเดียวนะ ระวังให้ดี ถัดมาครับ Tzeentch Firestorm เป็น Blast ครับผม Attack เป็น D6 บวก3ความแม่น 2 บวก ก็คือโอกาสยิงนะ D6 บวก3ก็คือขั้นต่ำ4ขั้นสูง 9 AP -1 Strength 5เอายิงทหารราบครับผม damage 2เดี๋ยวนะ Strength 5 AP -1 damage 2ทหารราบ ไม่ราบธรรมดาครับ อันนี้ว่ายิงพวกทหารราบระดับ Space Marine ครับ เพราะว่า Strength 5และ damage 2คือยิงโอกาสตายค่อนข้างสูงนะฮะ คือโดนหนึ่งนัดก็หายไปหนึ่งโมเดลอะ ยิงไกลค่อนข้างดีครับผม ถัดมาครับ melee weapon ตีประชิดกันบ้าง Blade of Magnus มีแบบ Strike กับ Sweep นะครับ Strike เนี่ย ที่เด็ดคือ Devastating Wound อยู่แล้วครับผม คือ Magnus มีท่าปล่อย Mortal Wound ทั้งตีใกล้และตีไกลนะฮะ อ่ะท่า Strike ก่อน ตี 7 ครั้ง To hit 2บวก แม่น Strength 16 16 นี่คือรถถังระเบิดหมดนะครับ AP -3 ถ้าเกิดไม่ติด To Wound ออก 6 ก็ต้องใช้ Invul Save Save เพราะผมเพราะว่า AP -3 นี่คือ save 5บวกอะไม่มี Invul Save คือแตกอะ damage 3 ข้อดีคือโอกาสเข้าสูงครับ ข้อเสียคือ damage น้อยไปนิดนึง 7 3 21 ค่อนข้างน้อย ย้ำเลยว่าค่อนข้างน้อย คือแม็กนัสนี่เน้นการทำ damage เข้าง่าย แต่ damage ไม่ล้นครับ จากตรงนี้เลย ถัดมาครับ Blade of Magnus แบบ sweep กันบ้างคือตีกวาดนะฮะ 14 ครั้งแม่น 2 บวก Strength 8 พี่ครับ Strength 8 ผมไม่เรียกว่าตีกวาดครับผม คือพี่ตีพวก Terminator แตกครับ AP -1 นี้ก็ยอมรับกันได้ เช่น save 2บวกเป็น3บวกก็ ถ้า save เยอะก็เอาแมกนัสอยู่นะ แล้วก็ D1 damage เดียว อาวุธตีใกล้ sweep ดูดีมาก เหมาะกับการตีพวกแบบ มี Invul Save อ่ะ คือแม็กนัสเก่งเพราะมี Invul Save ผม ไม่ว่าจะเป็น Gaze of Magnus ที่ยิงไกล หรือ Blade of Magnus ที่ตีใกล้ Invul Save คือมีโอกาสแตก ประเด็นอยู่ตรงนี้เลยฮะ ถ้าเกิดตีพวกไม่มี Invul Save เลือดเยอะแม็กนัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดตีพวกแบบเลือดไม่เยอะแต่มี Invul Save แม็กนัสคือของแสลงครับผม ถัดมาครับ ความสามารถของ Crimson King ครับผมก็คือจากการที่ ability ด้านขวาบอกว่า Unearthly Power ครับ เมื่อเริ่ม Battle Round ครับผม เลือก ability ฝั่งซ้ายมือคือ Crimson King เนี่ย จนจบ Battle Round นั้นครับ ได้ ability นั้นมีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ Impossible Form ทุกครั้งที่ damage ทำใส่แมกนัสแต่ต้องไม่ใช่ Psychic Attack นะ คือเป็น shooting หรืออะไรก็ได้อะขอแค่อย่างเดียวคือจะเป็น Psychic Attack ครับ -1 damage อ้าว คุณอยากฆ่าแมกนัสคุณต้องใช้อาวุธ psychic ฟันครับผม ถ้าคุณใช้อาวุธไม่ psychic มาฟันหรือมายิงเนี่ย ลบ damage 1นะครับ อ้าว ถึก อันนี้ถึกเลย ถัดมาครับ Treason of the Sea นะผม เมื่อเริ่มการ shooting ของฝั่งตรงข้ามครับ คือฝั่งตรงข้ามบอกว่าshooting phase ครับ คุณสามารถเลือกศัตรู2ตัว เอ้ย เดี๋ยวนะ คุณสามารถเลือกศัตรู1 unit ในระยะ 24 นิ้วของแมกนัสได้ แต่ต้องมองเห็นเขาด้วยนะ จนจบ shooting phase นั้น อาวุธยิงไกลทุกอย่างของ unit นั้นครับ มี Hazardous Ability บางคนไม่เข้าใจอะไรคือ Hazardous ครับผม เอาง่ายๆครับ เมื่ออาวุธที่ติดความสามารถเนี้ยมันเป็น debuff เมื่อยิงเสร็จครับให้ทอยเต๋า ทอยเต๋าเนี่ย ถ้าทอยออก1 unit ที่มี wound เดียวคือตายเลย ใช่ครับผม เช่นเขามีอยู่เป็นอะไรนะ เป็น Space Marine 10 ตัว ยิงใส่แม็กนัสเต็มที่เลย หรือยิงใส่ใครก็ได้อะแต่โดนเสกไอ้นี่ไป ยิงเสร็จแล้ว ผลเป็นไงไม่รู้ล่ะ อ่ะ ใครยิงบ้างทอยเต๋า เต๋าไหนออกหนึ่งไอตัวนั้นตาย ผมอ่านกดดูดีๆแล้วเนี่ย ไอ Hazardous เนี่ย ถ้าเป็น unit ทั่วไปอะครับ จะ1 wound 2 wound หรือ3 wound เนี่ย ยกออกเลย โมเดลเดียวนะ เช่นยิง 10 ตัวออก 1 4 ตัวก็ยกออก 4 ตัวครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบVehicle Monster หรือ Character เนี่ยฮะ จะโดน3 mortal wound แทนครับผม ก็เรียกว่า คุณจะยิงไกลใส่เพื่อนแม็กนัสก็คิดให้ดีๆนะฮะ เพราะมันไม่สนใจเลยว่า โอ้ มันไม่สนใจเลยว่าไอ้คุณเนี่ยเล็งเป้าไหน ขอแค่คุณถูกล็อกด้วยไอ้นี่ไว้อะแล้วคุณเอาปืนไปยิงนะครับ อาจจะแตกเองได้ครับผม อันนี้คือ Treason of the Sea นะผม ถัดมาครับ Time Flux เป็นออร่าครับผม เมื่อ Thousand Sons Unit อยู่ใกล้กับแมกนัสในระยะ 6 นิ้วครับ ไอ unit พวกนั้นนะครับ move เพิ่ม 2 เอ้า แล้วดูยังไง เช่นว่าแม็กนัทยืนอยู่ตรงกลางวงนะ ไอ unit เนี้ย move ปกติ 8 บวก 2 เป็น 10ผมก็เดิน 10 เลย เดินเสร็จแล้ว แล้วค่อยเดินแม็กนัทอีกที อันนี้จะเป็นการซับซ้อนหน่อยคือ คุณต้องเอาแม็กนัทไปวางจุดที่เพื่อนต้องการเดินอ่ะ แล้วให้เพื่อนเดินให้เสร็จก่อนค่อยเดินแม็กนัทต่อครับ ง่ายๆแค่นั้นเอง Conclusion สรุปตอนท้ายเก่งไหม เก่งสิ เก่งมาก คือดีใจมากได้เห็นสักทีว่าเออเฮ้ย แม็กนัทผมดองอยู่ในตู้มานานมากไม่ได้ต่อสักที ต้องต่อแล้วครับ คือว่าอวยก็อวยเหอะ เออ แต่มันเก่งครับ ตรงที่ว่ามันเก่งกับการที่ทำ damage เป็น mortal wound ได้ง่ายมาก ยิงไกลก็มี Gaze of Magnus ที่เป็น Devastating Wound ตีใกล้มี Blade of Magnus ที่เป็น Devastating Wound คือคุณจะ Mortal Wound เยอะไปไหนวะ แล้วอย่าลืมว่าทัพของ Magnus เนี่ย ใช้ 7 Cabal Point ครับ ยิง Doom Bolt มีโอกาสทำ Mortal Wound ได้อีก ทัพนี้ครับ ไม่สิต้องบอกว่าแม็กนัทเนี่ยครับ เก่งมาก ๆ ถ้าเกิดศัตรูเป็นพวก Invul Save เขาจะเจาะ Invul Save เพื่อฆ่าได้อย่างสบายใจนะครับ เก่งสุดๆตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเลือดเยอะเฉยๆถึกๆหนาๆไม่มี Invul Save อ่ะยิงอะไรก็ยิงมา คิดว่าจะรอดใช่ป่ะ มันมีอันนึงของไอ้ Cabal Point อ่ะ กดใช้ปุ๊บครับ ห้าม save ปกติ เฮ้ย Thousand Sons มาว่ะ 10 Edition ว่ะ ไม่ขายแล้ว เก็บไว้เล่นเองแล้ว ออกนอกหน้าไปหน่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจหรือหมั่นไส้ก็กดไลค์ subscribe ไม่ได้ หมั่นไส้เขา subscribe ด้วยนะ สุดยอดเลย แล้วเจอกันโอกาสหน้าครับ brother ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวเราไล่อีกทีครับ ออกข้อมูลมาเยอะมากทำไม่ทัน